สวัสดีค่ะ เนยนะคะ วันนี้จะมารีวิวการเสริมหน้าอกนะคะ จาก Dreamclinicth โดยคุณหมอทรงยศค่ะซิลิโคนที่ใช้จะเป็นซิลิโคน mentor นะคะ ข้างซ้ายอยู่ที่ 325 CC ข้างขวาอยู่ที่ 350 CC ค่ะ ตรงนี้ใช้เทคนิคการวางเหนือกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็มีการยืดกล้ามเนื้อเพิ่มเติมด้วย เนื่องจากหน้าอกห่างนะคะ หน้าอกไม่เท่ากัน แล้วก็เป็นอกนูนอกไก่นะคะ ตอนนี้ครบ 1 เดือนครึ่งแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่เห็นนะคะ หน้าอกจะดูทรงสวยมากๆค่ะ แล้วก็นิ่มดูเป็นธรรมชาตินะคะ แผลผ่าตัดเนี่ยเล็กเรียบเนียนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเข้าที่มากแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะเสริมหน้าอกที่ Dreamclinicth นะคะ เนยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคุณหมอค่ะมีความเชี่ยวชาญมากๆ ติดอันดับระดับต้นๆนะคะ จากเพจและเว็บไซต์ต่างๆ และที่ Dreamclinicth แห่งนี้นะคะ ก็สะอาดค่ะใช้เครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ